สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเออีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในหน่วยเรื่องวงจรชีวิตสัตว์ค่ะ อบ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  เด็กๆคะ ได้ยินเสียงที่คุณครูเอร้องเมื่อสักครู่ไหมคะ เด็กๆทายสิคะว่า เสียงที่คุณครูร้องเมื่อสักครู่นี้ เป็นเสียงของสัตว์อะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักทายกันถูกไหมคะ ไหนใครทายถูกบ้าง เสียงที่คุณครูร้องเมื่อสักครู่นี้ ก็คือเสียงของกบนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วงจรชีวิตของกบกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากบมีการเจริญเติบโตและมีวงจรชีวิตแบบไหน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
วัฏจักรชีวิตของกบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เคโรจะพาไปดูวัฏจักรชีวิตของกบกันนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
ในช่วงฤดูฝนจะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของกบ กบจะส่งเสียงเรียกร้องหากันเพื่อที่จะผสมพันธุ์กัน เช้าวันรุ่งขึ้นกบจะออกไข่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ฟอง หลังจากออกไข่ก็จะปล่อยเมือกออกมา จะเห็นไข่ลอยอยู่ในน้ำ หลังจากไข่มีอายุได้หนึ่งวัน ไข่จะฟักตัวกลายเป็นลูกอ๊อด หลังจากนั้นจะเริ่มมีพัฒนาการทางร่างกาย จะเห็นลายบนตัวมากขึ้นในช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน จนอายุประมาณ ยี่สิบห้า วันจะเริ่มมีขาหน้าและขาหลังออกมา หลังจากนั้นลูกอ๊อดหางเริ่มหด และโตเต็มวัยเป็นกบที่สมบูรณ์
จบไปแล้วนะคะสำหรับวงจรชีวิตของกบค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเอ๋จะขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับวงจรชีวิตของกบ โดยการทำใบงานหน้านี้ค่ะเด็กๆ
วันนี้เราจะมาทำใบงานวงจรชีวิตกบกันค่ะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขนะคะ ลำดับที่หนึ่ง ออกเป็นไข่ค่ะ สอง กลายเป็นลูกอ๊อด สาม เป็นลูกอ๊อดเริ่มมีขาหน้าและขาหลังค่ะ และสี่ หางเริ่มหดและโตเต็มวัยค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีกบเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดกระดาษตามรอยแบบที่ครูเอ๋ทำเลยนะคะ
เมื่อตัดเสร็จแล้วให้พับครึ่งค่ะ และพับประกบกันนะคะ ให้กบมาชนกันค่ะ หลังจากนั้นจะได้เป็นกบแบบนี้ค่ะ สามารถเปิดดูได้ด้วยนะ ใครทำเสร็จแล้วถ่ายภาพคู่ผลงานมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ